จโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย สมเยโลกุตรังชานังภาเว ตินิยานิกัง
อปัจจยกา
มิงทิ ติคตานังปหา พระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ที่ได้สู่ที่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ที่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขอพระองค์
ขอพระองค์
จงเกษมพระสำราญ
จงเกษมพระสำราญ
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ